แฟนคลับเซอร์ไพรส์มาก ปรางกัญญ์ณรัณร่วมร้องเพลงกับพระเอกคนนี้ ไม่ว่าจะมีผลงานชิ้นไหนก็ได้รับการตอบรับที่ดีเกินต้านกลับมาเสมอสำหรับนางเอกดังปรางกัญญ์ณรัณวงขจรไกล ที่ล่าสุดเธอเป็นแขกรับเชิญสุดเซอร์ไพรส์ในคอนเสิร์ต Annona The Expected Experiment ของหยิ่นอานันท์ว่อง ในวันที่ 25 พฤศจิกายน 2566 ที่ MCC Hall The Mall Life Store งามวงวาน โดยสาวปรางได้โพสต์ภาพคู่กับหนุ่มหยิ่นลงอินสตาแกรมส่วนตัว หนุ่มหยิ่นมาคอมเมนต์บอกว่าขอบคุณมากครับ มันมาก ในขณะที่แฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมสาวปรางจำนวนมาก กับการร้องเพลงในคอนเสิร์ตครั้งนี้ และนับว่าเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์มากๆสำหรับทุกคนอีกด้วย